สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเปลี่ยน Channel ใหม่นะ ตัวนี้เป็น CHA ตัวนี้เป็น CHB ในกรณีที่บางทีลูกค้าเปิดมาเป็น CHA ทั้งคู่จะต้องทำยังไง ตัวนี้ A นะ ตัวนี้ B เดี๋ยวเราจะเอาเจ้าตัว B เนี่ยให้มันเป็น A นะครับ เราปิดก่อนเลย กดค้างปิดไปปกติ แต่เวลาเปิดเรากดค้างไป กดค้างไปนะครับ จนกว่ามันจะเปลี่ยนเป็น A นี่เปลี่ยนเป็น A แล้ว พอมันเป็น A ทั้งคู่เกิดอะไรนะครับ ไมค์มันจะติดแค่ตัวเดียวเพราะคลื่นมันตรงกัน คราวนี้เราจะมาเปลี่ยนกลับนะครับผม ก็ปิดไปก่อนนะครับ เมื่อกี้เป็น A ไหมเราจะทำให้เป็น B ก็กดค้าง กดค้างนะครับ จนกว่ามันเปลี่ยนเป็น CHB นะครับผม ปึ๊บ นี่ CHB จบนะครับ CHA CHB